ทุกคนรู้จักคำว่า superfood กันใช่ไหมคะ และรู้ไหมว่าน้องแมวเนี่ยเขาก็มี superfood ที่เป็นประโยชน์กับน้องเหมือนกันนะ เช่นเนื้อไก่ที่เขาจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ตัวแน่นทูน่าและแซลมอนที่จะช่วยบำรุงผิวหนังและขนให้สวยเงางาม ฟักทองช่วยลดก้อนขน แครอทเขาจะช่วยบำรุงสายตา สาหร่าย Acadian Kelp ช่วยในเรื่องลดการอักเสบ และเจ้าผลบลูเบอรี่ช่วยในเรื่องเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แต่การที่จะให้เรามานั่งเตรียมอาหารให้น้องเองเนี่ย มันก็คงไม่สะดวกใช่ไหมเราก็เลยเลือกอาหารที่เขามัดรวมพวก superfood มาแล้วเนี่ย มันก็จะง่ายกว่า อย่างตัวนี้เลย Kelly and Co's Grain Free Raw Mix อาหารแมวเกรดพรีเมียม holistic grain free ไม่มีส่วนผสมของธัญพืช สูตรนี้เขาจะใช้ส่วนผสม สาม อันดับแรกเป็นเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ ทูน่า แล้วก็แซลมอน เสริมด้วยโปรไบโอติกถึง สาม ล้านตัว ช่วยในเรื่องระบบการย่อย แล้วเขาจะไม่ห่วง freeze dry เลยคือใส่มาแบบจุกๆเต็มถุงเลย หากแม่แม่บ้านไหนเนี่ยอยากมาหาความอร่อย และอยากให้น้องแมวมี หก สัญญาณสุขภาพที่ดี ที่เห็นได้ภายใน สาม สัปดาห์ ไปหาช็อปกันได้ที่ pet shop ชั้นนำทั่วไปได้เลยนะ